เอาละครับ ต่อมานะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 30 กันนะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในแนวข้อสอบที่ 3 เรื่องสูตรเนาะ แต่ข้อนี้ <laughs> เห็นโจทย์แล้วก็เป็นไงบ้างครับ สนุกสนาน <laughs> สนุกสนาน โอเค เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในวิธีการอ่านพวกนี้ คือมันมีภาษาของเซตอยู่ ถ้าน้องๆอ่านเข้าใจ อ่านแบบที่ครูก๊อบอ่านน้องๆจะเข้าใจง่ายขึ้นและเห็นภาพง่ายขึ้นด้วยนะ ข้อ1นะเขาถามว่าข้อ 30 เนี่ยอ่านโจทย์ก่อน เขาบอกว่า เขาให้ A B C D เนี่ยเป็นเซตใดๆ ถามว่า ข้อใดผิดนะครับ ถามว่าข้อใดผิด เราก็ค่อยๆดูไป ข้อไหนผิดนะฮะ ข้อที่1นะอย่าเวลาดู choice ที่ 1 ก็อย่าเพิ่งไปสนใจ choice อื่นนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันจริงหรือไม่ จริงหรือไม่เดี๋ยวเราก็ลองดูซิว่าจริงหรือไม่นะฮะ โทษนะครับ อาจจะใช้วิธีการวาดวงกลมช่วยดีไหม เนาะ choice ที่ 1 เดี๋ยวเราวาดวงกลมนะครับ ช่วย ก็จะได้ดูง่ายๆหน่อย เนื่องจากว่าโจทย์นี่นะ ทางขวาเนี่ยเขามี 3 วง เพราะฉะนั้นครูก๊อบก็จะวาด 3 วงให้เหมือนกันนะครับ ทางฝั่งซ้ายกับทางฝั่งขวานะ โอเคก็วาดให้คล้ายๆกัน เวลาเปรียบเทียบมันจะได้ดูกันง่ายเนาะ เอาละครับ นี่คือ choice ที่ 1 มาดูกันครับ ให้อันนี้เป็น A นะครับ อันนี้เป็น B แล้วก็อันล่างเป็น C อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C นะครับอ่ะ choice ที่ 1 ทางซ้ายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า C ลบ B นะ C ลบ B มันอยู่ตรงไหนครับมา มันแปลว่าอยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน B ทันไหม C ลบ B นะ มันแปลว่าอยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน B นั่นก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ใช่ป่ะ อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน B นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ B ลบ C B ลบ C แปลว่าอะไรนะ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C มันก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ ใช่ไหมฮะ ดังนั้น ทางซ้ายเนี่ยนะครับก็คือที่เขาบอกว่าเอา C ลบ B เนี่ยนะ มา union กับ B ลบ C เนี่ยมันก็คือพื้นที่ 2 อันนี้ นะ union ก็คือเอาหมดเนาะเอาหมดเลยก็คือแรงเงาตรงนี้ นะครับแรงเงา2อันนี้นะโอเค อ่ะได้อยู่เนาะได้อยู่ พอเราแรงเงาเสร็จนะครับเราก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกฝั่งหนึ่งทางขวาดูซิว่าทำเสร็จแล้วเท่ากันไหมนะอ่ะเรามาดูกันนะทางขวานี่สิน่าสนใจ วิธีการอ่านนะครับน้องๆนี่ สมมุติเรามองเป็นก้อนเรามองเป็นก้อนมีก้อนที่1คืออันนี้แล้วคั่นด้วย union แล้วก็ก้อนที่2นะครับแล้วก็ก้อนที่3ก้อนที่4ครูก็ขีดให้หมดเลยนะอันนี้คือก้อนที่3อันนี้คือก้อนที่4ข้อนี้ยาวนิดนึงนะเพราะอธิบายทุก choice นะฮะ ข้อที่ ข้อที่1นะครับ ก้อนที่1เนี่ยเขาอ่านยังไง ก็บอกว่า A intersect B intersect กับ C complement แต่เราใช้ภาษาอ่านแบบเรา ใช้ภาษาอ่านแบบไทยๆ มันอ่านง่ายๆเลยครับ น้องๆ คืออย่างนี้นะ อ่านว่าเอา A เอา B แต่ไม่เอา C ฟังดีๆนะ เอา A และ B แต่ไม่เอา C A intersect B แต่ไม่เอา C มันคือตรงไหนฮะน้องๆครับ นี่ฮะ A intersect B คือตรงนี้ แต่ไม่เอา C คือเอาอันนี้ออก เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่นี้ นี่คือเอา A เอา B ไม่เอา C ครับ เข้าใจไหมวิธีการอ่านภาษาอ่านมันเป็นแบบนี้แล้วมันจะง่าย ไปดูก้อนที่ 2 ตัวไหนที่มันไม่มี complement ล่ะ เอา A เอา C แต่ไม่เอา B ใช่ป่ะ เอา A และ C แต่ไม่เอา B นี่ A และ C มันคือตรงนี้ แต่เราไม่เอา B ไง ทันไหม A และ C มันคือ intersect มันคือตรงเนี้ยเนี่ยคือ A และ C แต่ไม่เอา B ไง เข้าใจไหมอ่านแบบเนี้ยอ่านแบบภาษาเราอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะครับ นี่คือก้อนที่ 2 ใช้ละ ก้อนที่ 3 ครับ ก้อนที่ 3 คืออะไร เอา B นี่ไง เอา B แต่ไม่เอา C ไม่เอา A คือ B อย่างเดียว ก้อนนี้อ่านว่า B อย่างเดียว B อย่างเดียวก็คือเสี้ยวเดียวที่เป็นตัว B นั่นคือตรงนี้ครับ เข้าใจไหมนี่คือ B อย่างเดียวฮะ เพราะว่าอีก 2 ตัวมัน complement สุดท้ายนะฮะ union กันหมดเลยนะ พวกนี้ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคือ union สุดท้ายเนี่ยคืออะไร เอา C แต่ไม่เอา A ไม่เอา B นะครับ เอาแต่ C นะเอา C ก็แปลว่า C อย่างเดียว นี่ไง เข้าใจปะไอตัวเนี้ยแปลว่า C อย่างเดียว C อย่างเดียวคือไม่เอาตัวที่ล้นไปทางอื่นนะครับ นั่นก็คือเมื่อจับ union กันเนี่ย มันก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะฮะ พอได้ผลลัพธ์แบบนี้ปั๊บครูก๊อบก็แรงเงาตรงที่เป็นเครื่องหมายถูก อย่างนี้ไง เนี่ยจับ union แปลว่าเอาหมดเลย ใช่ไหม union กันเหมือนไหมสองอันนี้ เหมือนกันแปลว่าเท่ากัน เห็นไหมเหมือนกันแปลว่าเท่ากัน เท่ากันแปลว่าข้อ 1 ถูก ข้อ 1 ถูกอย่าตอบนะครับ เขาเอาข้อที่ผิด บางคนบอกทำแทบตาย <laughs> ทำแทบตายถูกแล้วจะตอบแล้วเขาเอาข้อที่ผิดนะใจเย็นๆนะครับ ข้อ 1 อย่าไปตอบ พอเข้าใจไหมฮะ อันนี้ใช้แผนภาพในการช่วยก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าใครใช้สูตรในข้อนี้จะยืดยาว ยุ่งยากนะครับ ยุ่ยเยี้ยไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมองให้ออกนะ ความฉลาดอย่างหนึ่งของเราก็คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องใช้สูตร เมื่อไหร่ต้องใช้แผนภาพนะครับ ใช้มันช่วยกัน โอเค มาดูข้อที่2นะฮะ ข้อที่ 2 เดี๋ยวครูก๊อบใช้ Copy ลงไปวางข้างล่างละกัน จะได้รู้ว่า ดูข้อ 2 อย่างเดียวนะโฟกัสข้อ 2 อย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับข้ออื่น อ่ะข้อ 2 เขาบอกว่า สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับครูก๊อบขออนุญาตแนะนำคอร์สเรียนสักนิดหนึ่งนะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สติวสอบเรื่องเซตสำหรับน้องๆม.4 โดยเฉพาะเลยนะฮะมีโจทย์ทั้งหมด 70 ข้อ ซึ่งโจทย์ที่เพิ่งจบไปนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สนี้นะครับครูก๊อบตัดมาให้ดู ภายในคอร์สเรียนนี้ครูก๊อบก็จะแบ่งออกเป็นแนวข้อสอบทั้งหมด 5 แนวด้วยกัน แนวที่ 1 ก็คือความหมายชนิดของเซตก็คือเริ่มตั้งแต่นิยามเราต้องแม่นเนาะเป็นการถามเชิงทฤษฎีนะครับแนวที่ 2 ก็คือ subset และ power set นะฮะก็คือถามนิยามอีกเหมือนกัน แล้วก็การนับจำนวน subset power set นะ แล้วก็แนวที่ 3 นะครับก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการของเซตนั่นก็คือมีการ union มี intersection มีผลต่างแล้วก็ complement นะครับอันนี้จะเริ่มยากแล้วนะจริงๆยากตั้งแต่แนวที่ 2 แล้วนะครับส่วนแนวที่ 4 ก็คือแผนภาพเวนแผนภาพเวนก็คือแผนภาพวงกลมที่ซ้อนทับและจะแรงเงาอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แนวที่ 5 เรื่องโจทย์ปัญหานะครับเรื่องนี้จะเน้นการหาจำนวนสมาชิกซึ่งอันนี้ครูก๊อบเน้นมากครูก๊อบใส่โจทย์ไว้เยอะกว่าแนวอื่นๆเลยเพราะว่าแนวข้อสอบมันมีหลากหลายมากเลยนะครับมีทั้งยากทั้งง่ายผสมกัน อยากให้น้องๆได้เรียนคอร์สนี้นะครับใครที่กำลังจะเตรียมสอบแนะนำเป็นคอร์ส recommend จริงๆนะฮะอันนี้อยากให้ได้เรียนกันเต็มที่นะฮะเหมาะกับม.4 นะที่บอกไปแล้วแล้วก็ม.6 ที่กำลังจะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะในคอร์สเรียนนี้นะครับจะมีไฟล์ PDF ไฟล์ PDF นี่ให้น้องๆไปปริ้นออกมาก็ได้หรือจะเขียนทับบนแท็บเล็ตก็ได้ซึ่งในตอนท้ายของไฟล์ก็จะมีเฉลยคำตอบนะครับเฉลยทุกข้อจะอยู่ที่หน้าสุดท้ายให้น้องๆได้ฝึกทำก่อนแล้วดูเฉลยพอไม่เข้าใจก็เปิดมาดูคอร์สเรียนได้เนาะ สำหรับใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ MATHOLDSCHOOL นะครับอยู่ในกลุ่มของ คอร์สเรียนออนไลน์นะคอร์สเรียนออนไลน์เรื่องเซตติวสอบเซต70 ข้อนะครับก็ใครสนใจคอร์สไหนเข้าไปดูในนั้นได้เลยนะฮะหรือถ้าใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ แอดไลน์เข้ามาได้ที่ Line @orp8971k นะครับโอเคนะส่วนท้ายตรงนี้เดี๋ยวครูก๊อบขอทิ้งไว้ด้วยความคิดเห็นของน้องๆหลายๆคนที่เคยเข้ามาดูช่อง YouTube ของครูก๊อบแล้วนะครับก็เพื่อจะให้น้องๆได้มั่นใจว่าเรียนคอร์สไหนก็ตามของครูก๊อบน้องๆจะได้ความรู้ได้ความเข้าใจได้ความมั่นใจแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับกับคอร์สเรียนนี้นะฮะแล้วยังไงเจอกันในคอร์สเรียนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ